สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกครับมื้อนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกแปด ครับ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับ เศษๆกับประมาณบ่ถึง ยี่สิบ นาทีครับ ประมาณ สิบ นาทีกว่าๆตอนนี้ก็ รีวิวเบิ่งข้าวครับพี่น้อง ได้ สิบกว่ามื้อเกือบ เกือบสองอาทิตย์พอดีครับพอวัน เสาร์ที่วันวันเสาร์ที่เจ็ด วันนี้วันที่ยี่สิบก็ได้สิบสาม สิบสี่มื้อมื้ออื่นพอดีสองสัปดาห์พอดีครับ น้ำกำลังแห้งเหือด หายจากหม้องเป็นบวกๆครับเหลือแต่ความว่างเปล่า เพราะว่ามันมีเม็ดข้าวอยู่เลยครับแต่ว่านกกินเบิด นะครับว่างๆนะครับ สิมาสามก็สิเบิดหลายมัดอยู่ครับรอพุ่นละรอ ช่วงน่าจะประมาณเข้าพรรษาพุ่นละครับพอดีได้จักเดือนหนึ่งพอดีให้มันสูงกว่านี้ ให้มันพอลกได้ก่อน หม้องนี้ก็หม้องสูบน้ำกันนี่เป็นเวิ้งใหญ่คือกัน เนื่องจากว่าเม็ดข้าวที่มัน บ่ทันได้ออกหากดีครับมันยังลอยน้ำบัดนี้ ช่วงน้ำบกปุ๊บนกก็มากินครับเกล็ด เกล็ดเหลือแต่เปลือกครับวางเต็มอยู่ มันกินมันกินแบบ ข้าวก็เลยตายไปเลยครับ ต้อง ก็ยังดีที่มันยังเกิดแหน่อยู่ครับหม้องใดมีน้ำน้ำเลยแห้งลง พอได้ขึ้นมาแทนตัวที่ หว่านใหม่นำครับช่วงหว่านใหม่ก็หว่านวัง วันอาทิตย์เมื่อกี้แหละครับก็หว่านคือกันมามาหว่าน ก็ เกิดแหน่อยู่ครับแต่ว่าบ่ทันนกดอกครับมันแห้ง น้ำมันแห้งนกมันก็ลงไปกินได้ ก็มีนกกระจาบนกกระจอกแล้วก็นกเขา แล้วก็ นกกระปีดีครับ แล้วมีนกเป็ดอีกครับช่วงมีน้ำเนี่ยมีนกเป็ดมาลงอีก ก็ ต้อง ปรับตามสถานการณ์ครับต่อไปก็คงจะได้มาสามแล้วครับบัดนี้ปล่อยไปให้มัน ใหญ่ไปตาม เวลาของมันก่อนครับช่วงพุ่นละฝนเล็งๆนำๆพุ่นละ มีน้ำพุ่นละจั่งสิได้มาลกหม้องใดหนาๆไปสามครับ อีกประมาณยี่สิบมัดพอบ่บุหม้องว่างๆน่าจะประมาณยี่สิบ หม้องนี้ก็หม้องสูบคือกันกับหม้องหนึ่งนี่ เป็นบวกอยู่ อันนี้เกิดเกิดนิดหน่อยเนี่ยเนี่ยก็เป็นตัวใหม่ครับเมื่อวานใหม่ มันหลงเหลือจากนี่ ที่มันปักหากลงมาทันเบิด คันตัวใดดินมันถมเนี่ยขี้ตมถมเนี่ยหมดนกมันบ่เห็นมันก็จะเกิดครับ ตัวใดนกมันเห็นมันก็กินไป ก็มันก็ตาย เนื่องจากว่าเขามันยังคาเม็ดอยู่โป่งนอแล้วแต่ว่ามันคาเม็ดอยู่ นกมากินมันก็ลอยขึ้นมันก็ตายครับ ถ้าตัวใดมันลงหากแล้ว มันก็เกิดต่อได้อยู่ครับ สังเกตเบิ่งหม้องใดที่เป็นเปลือกข้าวกองอยู่นี่เม็ดข้าวสิหายเลยครับแนมบ่เห็นต้นข้าวนำ ต้นนี้มันก็ยังมีต้นข้าวขึ้นมาแซงอยู่ครับนี่ ข้าวหว่านใหม่ครับข้างๆกันแท้นี่ตะกี้มันมีน้ำครับ น้ำขาวเลยหม้องนี้ มันบกเร็วครับ ก็อาทิตย์เดียวเองครับน้ำเหือดแห้งเกือบเบิดแล้วครับ อาทิตย์ที่แล้วนี่น้ำยังขาวอยู่เป็นจุดเป็นจุดอยู่ เป็นบวกเป็นบวกอยู่ ฝนบ่มาแค่อาทิตย์เดียวเองครับอาทิตย์กว่าๆครับตั้งแต่วานมานี่บ่ทันตกจักเทื่อ ไปตกแต่ทางอื่นทางอื่นทางสุรินทร์ทางอำเภอเมือง แห้งครับแห้งมีน้ำเลย มีน้ำอยู่ในถนนข้างทางข้างหยังสิ อย่างน้อยๆก็ตกมาซ้ำให้มันได้เปียกๆเนี่ย ทางท่ามตอนนี้ได้เริ่มสูบน้ำแล้วครับ แห้งละ บ่มันเป็นดินเหนียว นี่กับบวกหนึ่งตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ได้บ่ได้มาดูดน้ำ ปล่อยมันแห้งเลยตัวนี้ สีต้นแต่หวกแล้วหวก ถึงนกกินทั้งตัวนี้น้อยมันตายเต็มอยู่ งานนี้บ่ปานใดครับมีเวิ้งอยู่ประมาณจักสามมัดสี่มัดนี่แหละเป็นว่างๆช่วงนี้น่าจะผ่านอยู่ตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ว่านไม้ครับต้นบางๆหน่อยๆเหลือนกครับนี่ มันนี่ก็มีหมาอีกจักหมาพอได้สามตัว มาแลนหยอกกันครับเต็มกันหน้าเลยวังแรงนี่วังมานี่ครับ แลนนี้ไปทางใดแล้วบ่ ห้อยตีนหมาเต็มเลย เนี่ยข้างๆนี่ต้องได้สามแล้วครับนี่น้ำบึงบกไป มันเหือดแห้ง เร็วครับใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวหายหมดเลยน้ำมันห่อนน้ำเหรอครับห่อนแห้ง หญ้าหวายที่กำลังขึ้นอยู่ครับบัดนี้ สิได้ย้ายมาเอาหญ้าทางนี้แล้วครับบัดนี้ให้งัว อีกจักน่าจะอาทิตย์หนึ่งพอดีครับ อีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะ เลยเขามากกับพ่อตัดละ ช่วงนี้ก็ กำลังประมาณเคียงเขาครับบางหม่องมันบ่ทันยาวแห้ง หญ้าให้งัวเบิดแล้วครับบัดนี้เอาบ่ทันเลยบัดนี้หลายหม่องโพด ผ่านแล้วล่ะครับตอนนี้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าผ่านแล้วแหละ รอให้มันใหญ่แล้วก็ขยาย ขยายพื้นที่เบิ่งว่ามันสิหนาบ่ ช่วงนี้มันห่างมันน้อยอยู่ก็สิแนมเห็นหม่องว่างๆก็คิดว่าบ่เกิด แต่มันบ่แม่นนะครับถือว่าผ่านแล้วส่ำนี้ บางคนห่างกันนี่หนาขึ้นมามันยังหายไปเลยหม่องว่างๆ เบิ่งครับ ก็มีขาวมีงอกแน่หม่องใด น้ำ น้ำท่วมถึงช่วงมันออกว่าทันแห้ง หม่องใดโนนๆก็บ่บ่งอกแห้งครับ การหว่านหล้าก็มีผลเสียผลดี ต่างกัน ดีเนี่ยคือบ่ได้มาไล่แมงจีนูนนะครับ บ่ได้เอายามาหว่านแมงจีนูนกัดตายหลายคน กัดเข้าตายหลายเจ้าอยู่ ต้องมาหว่านใหม่ครับ ภัยธรรมชาติเดี๋ยวกับภัยเลี้ยงนี่แหละนี่รอเบิ่งมันสิมาบ่ครับนี่ ต่อไปก็จะเหี่ยวไอ้ทีนี้มองได้สูงๆสิเริ่มเหี่ยวล่ะ ความซุความซุ่มซื่นในในดินหายก็สิเริ่มตายแล้วนี่ครับ ตรงนี้มันเคยเป็น ดินขาวๆนี่ น้ำในคลองก็เริ่มบกครับเพราะว่าน่าจะมีคนสูบสูบใส่ครับสูบใส่หน้า บกลงไปหลายเติบแล้วครับ ปลาเห็ดก็เงียบครับเพราะว่า น่าจะบ่มีเห็ดออกเพราะมันแห้งแห้ง ก็สิพอได้ก็สิเป็นหน่อไม้แล้วครับหน่อไม้ก็น่าจะมีคนหา ตั้งแต่แล้วหน้าก็เพิ่งมานี่แหละครับมาอาทิตย์ละเทื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มาสูบอาทิตย์นี้ก็มาเลาะเบิ่งครับว่ามันเป็นจั่งใด หน้ายายนั่นก็โอเคแล้วครับผ่านละ เกิดคนดีของเพิ่นอยู่แต่ว่างานไต่มีน้ำครับ เสียกับเครื่องงานบ่เกิด เนี่ยมือไกลๆก็อยากขาวๆเนี่ยครับ เหมือน เหมือนวานนี่ครับวานตมกับผลเสียก็คือมันอยากงอกในนิดนึงสร้างมัน เดี๋ยวฝนมานำๆก็เอาปุ๋ยมาใส่ ช่วงเขาพรรษาพุ่นละ ยูเรียมาผิวหรือว่าซั่นก็ใส่สูตรธรรมดาไปรอบแรก น่าจะประมาณกลางๆเดือนหน้าเนาะ มันน่าจะโอเคแล้วครับ ปุ่นเขาเจ้าก็มาเอาหญ้าเอาหยังกันเต็มอยู่ครับมาลกหญ้า หลายคนอยู่ บรรยากาศบ้านเฮาครับมีครึมๆแน่อยู่ครับทั้ง ท่าตูมทั้งอำเภอเมืองครับฝนตก แต่ว่าเขตรัตนะ มาทางเทิงมาทางผีบ่ตกครับ มืดมาแล้วก็หายไป ตอนนี้ก็ร้อนเอาแห้งครับ อัปเดตความคืบหน้าครับหลังจากวานสากกหมู่เขาเนาะครับเนาะ กับบางคนก็พึ่งไถปั่นวานก็มีครับมื้อนี้เห็นหลายเจ้าอยู่ ส่วนทางพุ่นครับทางอำเภอสนมทาง เขตจอมพระพุ่นครับไป ขี่รถผ่านก็ เขาเจ้ากำลังวานก็มี น้ำพึ่งบกไงก็เลยพึ่งได้วาน ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ อัปเดตไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณครับสวัสดีครับ